เป็นไงจ๊ะ
เมื่อกี้นี้เข้ามาแล้วไมค์ก็ยังไม่ค่อยดัง
อืม
เสียงก็เคลือเคลืออู้หมดกำลังใจเลยเจ้าค่ะ
อ๋อ
เนี่ยพอได้เล่นกับพระก็เสียงใสไมค์ดังเลยเจ้าค่ะ
ไม่ได้ พูดอย่างนั้นไม่ได้
ฮะ
อาจจะคิดคนเราบางทีคิดไปหลายอย่าง แล้วจะบอกว่าเล่นกับพระไม่ได้
อ่ะ
บอกว่าที่อานิสงส์ดีวันนี้เสียงดังฟังชัด เพราะได้แสดงกับพระ
อืม
โอ้ยจะต้องมาแสดงแสดงอะไรไอ้คำว่าแสดงกับคำว่าเล่นเนี่ยนะมันเป็นภาษาไทยวันละคำพูดง่ายๆสั้นๆเข้าใจง่ายๆมันความหมายเดียวกัน
อืม
ยังไงล่ะครับ
ก็สมัยนี้ขนาดไอ้คณะรัฐมนตรีเขายังย่อเป็นคณะครม
อืม
ตอนนี้ลงตัวแล้ว
อ๋อลงตัวแล้ว
ลงตัวแล้วไม่ปวดหัวแล้ว
อ่า
และขนาดอ่ะอบอะไรองค์การบริหารส่วนตำบล
เออเออ
เขาก็ยังย่อเป็นอบตเลยเจ้าค่ะ
อ๋ออบต
องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็อบจ
อ๋ออ่ากรุงเทพมหานคร
กทมเจ้าค่ะ
ต่างจังหวัด
ตจวเจ้าค่ะ
โอ้ย่อหมดเลยเนาะ
เจ้าค่ะ
เออแล้วอย่างไอ้นี่ล่ะไอ้อย่างศัพท์ยาวๆอย่างเช่นโรงพยาบาลน่ะ
โรงพยาบาลเจ้าค่ะ
แล้วนางพยาบาลนะจ๊ะ
นางบาลเจ้าค่ะจริง
โอ้ย่อหมดเลยเนาะ
เขาเรียกอย่างนี้จริงๆเจ้าค่ะนางบาล
นี่บอกฉันให้ให้ทราบเลยนะ
ว่า
ว่าไอ้โรงพยาบาลที่พี่ดวงแก้วว่ามันอยู่ตรงไหน
อ๋อแสดงว่าหลวงพี่จะไปพักรักษาตัวที่นั่นเหรอเจ้าค่ะ
ไม่ไปเราจะกลัว
อ๋อสงสัยจะกลัวนางบาน
เฮ้
แล้วกลัวอะไรเจ้าค่ะ
กลัวบานจ้ะ
ว้ายกลัวอะไรบานเจ้าค่ะ
ค่าใช้จ่ายค่ารักษา
แหมเนี่ยเริ่มเริ่มหายใจเลยเจ้าค่ะ
ใจหาย
นั่นแหละเหมือนเดียวกันละเจ้าค่ะ
แหมนิดหน่อยก็เอาเนาะ
ไม่ต้องกลัวเจ้าค่ะ
อืมเก็บทุกเม็ด
อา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 ดูสิเห็นไหมหลวงพี่ช่วยต่อหางให้เราตั้งยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวหางอะไร
หางเสียงเจ้าค่ะ
ดูพูด
ก็ยังพูดไม่สุดคำเลยนี่เจ้าค่ะพระคุณท่านก็ทักซะก่อน
ทำไมเล่า
ก็เลยเหลือแต่หางเสียงยังไม่มาเจ้าค่ะ
อืมทีหลังเอาเสียงมาด้วยนะ
ให้เขารู้ว่าเราทำงานกันเป็นทีมเจ้า
ชายมาด้วยกัน
จะขอสมมติเอาบนศาลาเป็นป่าหิม มพานต์ผู้ชมทุกทุกท่านช่วยเป็นผล ละไม้พ่อแม่ ที่ได้มาช่วยกันสละ ปัจจัยไปเสียดวงละเสียได้ กับไอ้กระดาษใบนี้
สีเขียวสีแดงมาท่านไม่แรงน้ำใจสีม่วงสักคนละใบ มาท่านมีใจคมเกี่ยวเมตตา มัดสีอย่าเดินหนี้เลยเชียวกราบลงอีกสักเที่ยวเป็นผลไม้ ให้ทาน
ผลไม้ใบแรกมา ผลไม้ใบแรกดวงแก้วประกาศ
กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาส วัดคลองพุทรา
เห็นใบสีม่วง
ขอเสียงปรบมือครับ
กำลังเดินมา หลวงพ่อเจ้าค่ะ แสนใจดี
หลวงพี่พระประหลัดอเนก หลวงพี่พระประหลัดอเนกสันเสก สา ผู้บำรุงพระศาสนา ท่านในณวันนี้ ใส่กระบุงสองข้างท่านก็ยังใจดีใส่หาบมัดสี ก็ได้มีเมตตา หลวงพี่อเนกท่านเจ้าอาวาส นักพัฒนา สร้างงานพระศาสนา ที่ยิ่งใหญ่กำลังไปแตกสตังค์ นั่นเอามาให้ รางวัลพระนางมาสี
แกนี่ตาดี
ใจดีมีเมตตาก็มาไม่ขาดท่านใส่กระจาดแล้วก็เดินกลับไป ไม่ให้พระเวสสันดร ผมขอวอนไหว บาทั้งสองใบ ท่านยังไม่ได้ให้ผมเลย มาสีได้สามร้อยพระเทพได้หนึ่งพัน แต่พรเทพนั้นก็อดตามเคย ใจร้อนแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
นมัสการเรียนพระคุณ เสียงปรบมือดังๆให้หลวงพี่พระพุทธเอกโยม แหมเข้าใจเลยอะไรพระเอก
พรเทพได้แล้ว
พรเทพก็ได้ อีกสามร้อยบาท ชาลีกันหาก็ยังไม่ได้
กราบเรียนเชิญคุณรจนา ธรรมโชติกา ก็ดี
ขอเสียงปรบมือให้คุณพี่รจนานะครับขอ
เหลือได้ คุณรจนาและนั่งอยู่ไกล หรือไกลนั่งอยู่ ตรงไหน เราคุณรจนา
คุณรจนา เมตตา บุญทาน วันนี้ท่าน ก็มามุ่งหมาย
กราบเรียนเชิญคุณรจนานะคะ
รูปร่างสวยงามมาลุ่งเรืองนวิไรนะเขามีน้ำใจนะกันไปเสียนะจริงๆ
ธรรมโชติกานะคะ ถ้าคุณสมนึก
เรียนเชิญคุณพี่รจนานะครับ
สกุลจัน สุขีน้ำใจ แสนดีกันเสียหนักหนา อีกทั้งคุณสายการขันทีวันนี้ท่านก็มา คุณถวายเจ้าขา นั่งอยู่หนใด
เรียนเชิญคุณพี่สีก็ใจดีนักหนา
คุณถวายค่ะเชิญนะคะ
อากาศร้อนจ้านั่งพัดในอยู่ใกล้ๆคุณพี่จ๋าใจดีคุณพี่สีมีน้ำใจนพรเทพวอนไว้ เชิญมาทำบุญทาน